เบื้องต้นคือเราเจอเศษของนาฬิกาดิจิทัลนะครับก็สันนิษฐานว่าเป็นการจุดระเบิดด้วยการตั้งเวลาด้วยนาฬิกาดิจิทัลนะครับ ตัวโดยไปป์บอมเนี่ยเป็นไปป์บอมที่ เป็นท่อชนิดท่อเหล็กนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่ นิ้วหรือสิบเซน ยาวประมาณยี่สิบเซนนะครับ เป็นการใช้ดินระเบิดชนิดดินระเบิดแรงต่ำดูจากหลุมที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ความเสียหายของวัสดุหรือสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเกิดความเสียหายค่อนข้างน้อยนะครับถือว่าเป็นดินระเบิดที่ไม่ใช่ไม่ใช่ดินระเบิดชนิดร้ายแรงเป็นแรงต่ำแล้วก็มี ใช้สะเก็ดด้วยใช้ตะปูนะครับ สังเกตจากที่แรงต่ำอีกประการหนึ่งคือตะปูยังไม่งอนะครับตะปูก็คือยังอยู่ในสภาพปกติแสดงว่าระเบิดเนี่ยเป็นระเบิดชนิดแรงต่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสองคนนะครับ มีผู้ชายหนึ่งคนคือนายวีระ กับรัตอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ ถูกของมีคมน่าจะเป็นกระจกบาดที่ข้อมือ ส่วนคนที่สองคือนางสิริน ส่องแสงเจริญอายุ ห้าสิบสาม ปี อันนี้เกิดจากการตกใจแล้วก็ปีนหกล้มบาดเจ็บที่สะโพกแต่ว่าเล็กน้อยรักษาภาครักษาให้การรักษาพยาบาลแล้วก็กลับบ้านในเวลาต่อมาในเวลาอันสั้นนะครับ จากการตรวจสอบ เบื้องต้นในที่เกิดเหตุเนี่ย อาจจะมีการได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในการประมวลภาพเพราะกล้องวงจรปิดมีหลายตัวที่ในบริเวณนั้นแต่ว่าตรงจุดที่มีการวางระเบิดชัดเจนเนี่ยยังไม่มีที่ชัดเจนว่าใครเดินเข้าไปแล้วไปวางอาจจะมีแค่ในบริเวณนั้นมีใครสัญจรผ่านผ่านไปมาบ้างเราจะเอาภาพต่างๆมาวิเคราะห์ว่า คนไหนที่ถือของมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีของ อาจจะมาดูตรงนั้นถือเอาขีดของมาแล้วหลังจากจุดนั้นไปแล้วไม่มีของผมก็มาไล่เรียงต่ออีกทีหนึ่งครับ ก็ รายละเอียดเบื้องต้นเป็นเพียงเท่านี้ก่อนส่วนสาเหตุต่างๆเนี่ยยังยังอยู่ในการ รวบรวมแล้วก็ตั้งประเด็นอยู่นะครับยังไม่มีการสรุปชัดเจนลงไปว่าเป็นสาเหตุอะไร แล้วก็ใครเป็นผู้ดำเนินการหรือกลุ่มไหนยังไม่เชื่อมโยงยังไม่สามารถเชื่อมโยงในขณะนี้ยังเร็วไปนะครับ ก็เชิญ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเชิญซักถามได้ครับ ครับ ยังยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นครับเพราะไปป์บอมเนี่ยเราก็เจออยู่เรื่อยๆนะครับเป็น เป็นเรื่องจากเป็นระเบิดที่ทำเองนะไม่ใช่เป็นระเบิดที่ใช้ในกิจการสงครามครับ ยังยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นฮะเพราะที่เราเจอบางทีก็ใช้ท่อเหล็กบางทีก็ใช้ท่อพลาสติกคือเอสลอน มันก็เลยยังไม่ชัดเจนแล้วก็ดินระเบิดชนิดของดินระเบิดกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าเป็นดินระเบิดที่หาได้จากตรงไหนนะครับเอามาจากไหน ครับเมื่อวานนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการนะครับด้วยวาจาแล้ววันนี้จะออกเป็นวิทยุด่วนออกไปนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ว่าให้ทุกพื้นที่ วิเคราะห์พื้นที่ ในความรับผิดชอบของตัวเองว่าพื้นที่ไหนที่มี ประชาชนจำเป็นต้องสัญจรไปมาอย่างหนาแน่นเช่นท่ารถ สถานที่ ที่เป็นโรงมหรสพห้างร้านต่างๆที่มีคน จำเป็นต้องมีคนอยู่หนาแน่นหรือมีคนสัญจรผ่านไปมาหนาแน่นเนี่ยให้เพิ่มความระมัดระวังโดยประสานกับเจ้าของพื้นที่ ประสานกับห้างร้านหรือประสานกับ รถไฟฟ้าหรือหน่วยราชการที่ดูแลนะครับเข้าไป เพิ่มมาตรการในการตรวจสอบโดยเฉพาะผู้ต้องสงสัยหรือการ สิ่งของต่างๆที่เข้ามาในพื้นที่ให้ตรวจตราให้ละเอียด แล้วก็ให้หาข่าว รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ให้กับท่านประชาชนที่พบเห็นสิ่งใดที่ผิดปกติบุคคลต้องสงสัยสิ่งของต้องสงสัยคนนำหรือสิ่งของมาวางไว้แล้วตัวหนีไปตัวเดินออกไปเนี่ยให้โทรแจ้งได้เลยนะครับว่าน่าจะเป็นสิ่งของต้องสงสัย ก็เป็นมาตรการเบื้องต้นหลังจากนั้นก็เรื่องของการหาข่าวกลุ่มความขัดแย้งต่างๆว่ามีข่าวมีข้อมูลอะไรไหมที่ดูแล้วน่าจะมีผลกับการก่อให้เกิดความไม่สงบครับ
ถ้าทำเป็นถ้าเป็น
ยังยังไม่สามารถจะวิเคราะห์น้ำหนักตรงไหนได้เราคงต้องเอาประเด็นทั้งหมดมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน ว่าประเด็นไหนนะครับรวมทั้งการวิเคราะห์หลักฐานจากที่เกิดเหตุด้วยวันนี้ที่เราไปที่เกิดเหตุเมื่อกี้นี้ก็คือไปเก็บพิมพ์มือทั้งหมดในที่เกิดเหตุว่า คนร้ายอาจจะมาแตะมาสัมผัสตรงไหนรวมทั้งไปดูหลักฐานหรือวัตถุพยานที่อาจจะหลงเหลืออยู่ ไปดูละเอียดเมื่อกี้ก็มีการเก็บชิ้นส่วนเก็บรายละเอียดต่างๆที่อาจจะใช่เป็นส่วนของ ผู้ผู้กระทำผิดหรือส่วนของระเบิดที่หลงเหลืออยู่ครับ
ความต่างความเป็นของภาคภาคแต่เขาบอกว่าต่างกันแต่ว่า ความแรงถ้ายกมือเข้า แต่ว่าตำรวจเองก็มีข้อมูล ต่างที่สร้างต่าง
มีข้อมูลครับแต่ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ แสดงให้เห็นว่าจะเกิดความรุนแรง ความเห็นต่างมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้เห็นต่างถึงขนาดว่าจะรวมตัวกันหรือว่า มีโอกาสที่จะไปก่อความรุนแรงได้อย่างขนาดนั้นถ้าถ้าเรามีข้อมูลขนาดนั้นก็คงหยุดยั้งไปแล้ว ก็อาจจะมีช่องว่างบ้างเราคงต้องปิดรูรั่วทั้งหมดครับตอนนี้ เรื่องของสถานที่ต่างๆเรื่องของการ ตรวจตราหรือเฝ้าระวังโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการติด ซี ซี ที วี คงต้องมีความควบคุมมากขึ้น
การแปลว่า
<laughs> คงไม่นะครับเพราะว่าการคงกฎอัยการศึกหรือไม่คงเนี่ยเป็นการตัดสินใจของฝ่ายความมั่นคงอยู่แล้วนะครับถ้ามีข้อมูลก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมาสร้างสถานการณ์อย่างนี้เลย ครับ ยังยังยังไม่ยังไม่ลงลึกขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าดูเรื่องความ ช่วงโอกาสเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าตรงนั้นเป็นทั้งสถานีรถเป็นจุดเชื่อมต่อรถมีผู้คนสัญจรจำนวนมากในเวลานั้นในเวลาที่เลิกทำก็คือเป็นเวลาวันอาทิตย์เย็นเพราะฉะนั้นคนก็จะหนาแน่นถ้าจะไม่ทราบว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาบ้างก็ช่วงโอกาสโอกาสทำก็ง่ายที่สุดและการไปวางตรงจุดที่ไปวางเนี่ย ก็เป็นจุดซึ่งคนทุกคนเดินผ่านได้หมดไม่ใช่คนที่ซื้อตั๋วแล้วเดินผ่านมันก็เป็นจุดจุดที่นอกโซนของของผู้ที่ยังไม่ได้เข้าไปในระบบของรถไฟฟ้า ครับ ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามีการข่าวขนาดนี้ว่าจะมีการกระทำผิดหรือมีการทำก่อความไม่สงบหรือก่อความ ก่อกวนในลักษณะนี้ครับ ครับอันนี้ก็เรื่องของมาตรการต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็คงต้องเพิ่มกำลังตำรวจเพิ่มเวลาช่วงสายตรวจแล้วก็อยู่ตามจุดที่มี ประชาชนสัญจรหนาแน่น เป็นเป็นหลักก่อนแล้วก็เพิ่มมาตรการในการหาข่าว วันนี้ก็ท่านท่านผู้การตำรวจได้สั่งการเรื่องการหาข่าวกลุ่มต่างๆที่อาจจะมีผลหรืออาจจะ มีความเคลื่อนไหวผมต้องนำมาดูว่ามีกลุ่มไหนบ้างแล้วก็เอามาวิเคราะห์ทีละกลุ่มกลุ่มไหนที่เคยเกี่ยวข้องกลุ่มไหนที่มีพฤติการใช้วัตถุระเบิดอย่างนี้นะครับผมต้องย้อนหลังไปดูหมดครับ
ก็คือมา จะ แจ้งได้ว่า ว่าไปคือต้องกับเป็นกับต่อไป
คือทั้งหมดเราจะทำให้เร็วที่สุดแต่ผมกำหนดเวลาเป็นวันไม่ได้ นะครับถ้ามีข้อมูลก็คงเร็วที่สุด เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีไม่มีขนาดนั้น แล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่มุ่งหวังที่ห้างเพราะว่าวางไกลจากห้าง แต่มุ่งหวังให้เกิดความ ตื่นตระหนก แค่นั้นเองครับ ว่าอย่าเพิ่งไปมองไกลขนาดนั้นมันจะเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวเกินไปนะเพราะว่าถ้าการตอบโต้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะตอบโต้กับ ทหารตำรวจในพื้นที่ซะมากกว่าคงไม่ตอบโต้มาไกลขนาดนี้ แล้วจากการข่าวก็ยังไม่เคยมีผู้ที่จากทางใต้มาทำงานข้างบนนี้แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับว่าไม่ใช่ไม่เคยมีแล้วแล้วเราจะไม่ดูแลก็ดูแลทั้งการข่าวทางใต้ ก็ไม่มีข้อมูลว่าจะขึ้นมาทำอะไรในภาคในภาคอื่นนะครับ แม้กระทั่งในส่วนของภาคใต้เองด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งไปโยงเดี๋ยวจะทำให้ท่านประชาชนเกิดความตระหนกตกใจมากเกินไปนะครับอาจจะเป็นกลุ่มความขัดแย้งเล็กๆของกลุ่มบางคนเท่านั้นเองซึ่งระเบิดไปบอมเนี่ยก็สามารถจะ คือไม่ต้องใช้วิชาการชั้นสูงในการประกอบ ก็ผู้ที่มีความรู้พื้นฐานก็สามารถประกอบได้ ครับคือที่เป็นระเบิดแรงต่ำเนี่ยเนื่องจากว่าวัสดุที่ทำให้เป็นระเบิดแรงสูงเนี่ยค่อนข้างหายากนะเพราะฉะนั้นลักษณะที่ทำระเบิดแรงต่ำเนี่ยวัสดุก็หาได้ง่ายในท้องตลาด ว่าไม่ได้เป็นวัสดุควบคุมซะทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็สามารถนำมาประกอบเองได้ เราเรามองกันขนาดนั้นครับเพราะเจตนาจะใช้ระเบิดแรงต่ำเพื่อให้เกิดเสียงระเบิดเกิดมีความเสียหายบ้างให้ดูทั่วๆไปเป็นการระเบิดแต่จริงๆแล้วไม่ได้มุ่งหวังที่จะเอาชีวิตหรือทำให้เกิดความบาดเจ็บล้มตายครับ คือลักษณะที่เขาเอาไปซุกไว้เนี่ย ชัดเจนว่าด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่เปิดออกไปเป็นเป็นรั้วหรือเป็นราวกันตกของสถานีซึ่ง ตรงฝั่งนู้นจะด้านด้านตรงข้ามก็จะไม่มีคนอยู่แล้วแถมยังมีแผงไฟบังอีก ด้านด้านด้านที่จะมีเป็นคนทางเดินผ่านเนี่ยมีแผงไฟเป็นเป็นตู้ เอ็ม ดี บี ของแผงวงจรไฟฟ้าบังซึ่งก็รับแรงระเบิดไว้เต็มๆครับระเบิดก็ถูก ดันออกไปทางด้านที่เป็นราวกันตกซึ่งเป็นกระจกซึ่งกระจกก็แตกตรงนั้นก็ชัดเจนว่าไม่ต้องการให้ใครบาดเจ็บไปวางไว้ด้านหลังตู้ไฟครับส่วนลูกที่สองเนี่ยอยู่ในซอกของ หน้าบูธของ One Stop Service ของรถไฟฟ้ามหานครซึ่งตอนนี้ก็ปิดทำการก็เป็นประตูม้วนดึงลงมา แล้วแรงระเบิดก็ไปกระแทกประตูม้วนซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีคน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากตรงนั้นครับ
ตอนนี้จะมาอยู่ของ
ยังยังขออนุญาตดูรายละเอียดนิดนึงครับเพราะว่าเราคงต้องย้อนหลังมาดูหลายๆชั่วโมงเลยว่ามีใครมาเดินอยู่บริเวณนั้น แล้วก็มีใครที่ถือของมาแล้วตอนเดินผ่านไปแล้วไม่มีของอะไรเงี้ย โดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนั้นครับเดี๋ยวคงต้องไล่กล้องดูย้อนหลังครับ
ระเบิดไปบอลแบบนี้เคยใช้ก่อเหตุในช่วงการชุมนุมการเมืองก่อนหน้านี้ไหมคะ
ระเบิดมีหลายชนิดที่ใช้ในการชุมนุมในทางการเมืองที่ก่อนหน้านี้นะครับมีอยู่หลายชนิดซึ่งไฟบอมในในการประกอบเนี่ยเนื่องจากว่าเขาสามารถทำได้ง่ายคือวัสดุคือเอาท่อเหล็กท่อ พี วี ซี มาประกบหัวท้าย ก็จะเจออยู่บ่อยๆซึ่ง ไม่สามารถที่จะระบุไปได้ว่า ชัดเจนว่ากลุ่มไหนเป็นคนทำแล้วว่ากลุ่ม การเมืองทำหรือเปล่ายังยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ คือมันเป็นมันเป็นเหมือนกับระเบิด พื้นฐานที่ใครก็ทำกันเพราะฉะนั้นมันก็มีลักษณะที่เจออยู่บ่อยๆครับ อันนี้กำลังกำลังย้อนไปดูว่าชนิดนี้ลักษณะอย่างนี้ดินระเบิดขนาดนี้เนี่ยใช้ขนาดนี้มีใครใช้บ้างครับกำลังย้อนดู ขอเวลาให้ฝ่ายสืบสวนทำงานนิดนึงครับเมื่อคืนก็อยู่กันถึงตีสามตีสี่แล้วก็เดี๋ยวคงประมวลกันตอนช่วงบ่ายทีว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นครับขอให้เป็นอย่างนั้นนะขอให้ขอให้ไม่เกิดขึ้นอีก ผมว่า รายละเอียดเดี๋ยวเขาดูอีกทีนะเรื่องความรับผิดชอบจริงๆแล้ว เอ่อก็เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้ครับถ้า บางครั้งถ้ามีคนรับผิดชอบก็จะมีระเบิดเกิดขึ้นเยอะอีก เราก็คงต้องดูว่าทุกคนทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็ทำงานอย่างเข้มงวดแล้วพอคนจ้องกับคน ระวังเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเล็ดลอดได้นะครับ ใช้ทั้งนครบาลและก็กองการสอบสวนกลางใช้กองปราบ แล้วก็ที่ฝ่ายสืบสวนของ นครบาล สอบถามครับเราให้ข้อมูลไปบ้างแล้ววันนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เนี่ยถ้ามีสื่อต่างชาติอยู่เดี๋ยวอาจจะนัดอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ถ้ามีถามก็ถามได้เลย ครับ Uh, for for the foreign place, uh, you have the question you can ask now. We, we will we will answer for for the
Uh, from China Asia, Singapore. Uh, do you mind uh, telling us what the uh, any increase in security measures uh, on the B T S and other public sites around Bangkok?
Be concerned from uh, all, all the time, but uh, right now we have to add up some officer to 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 uh, to fill the station, every every crowded place, but not just the station, the department store and every every place that have a crowded people. Anything else?
นี่นะครับเป็นการแถลงล่าสุดนะครับจากทางพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับถึงการลอบวางระเบิดบริเวณลานห้างสยามพารากอนเมื่อวานนี้นะครับ ประเด็นที่เจ้าหน้าที่กำลังจับตานะครับวางไว้กว้างๆไม่ว่าจะเป็นการก่อเหตุเพื่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับทางการเมืองหรือว่าเป็นการก่อเหตุทั่วไปครับระเบิดที่พบเมื่อวานนี้เป็นระเบิดไปป์บอมนะครับประดิษฐ์ง่ายๆใส่ท่อ พี วี ซี นะครับตั้งเวลาไว้เวลาสองทุ่มดินระเบิดแรงต่ำนะครับรัศมีการทำลายล้างค่อนข้างจะน้อยก็คือประมาณห้าเมตรแต่ว่ามีการนำสะเก็ดระเบิดใส่ไว้ด้านในเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับคนแรกเป็นผู้ชายบาดเจ็บจากถูกกระจกบาดข้อมือในขณะที่กำลังหนีนะครับอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงตกใจแล้วหกล้มบาดเจ็บที่สะโพกแต่ว่าตอนนี้กลับบ้านได้แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อมโยงไปกับเหตุการณ์ในภาคใต้ถึงแม้ว่าชนิดของระเบิดนั้นจะเป็นระเบิดแสวงเครื่องไปบอมคล้ายคลึงกับการก่อเหตุในภาคใต้เพราะว่าดูจากประวัติก่อนหน้านี้นะครับไม่เคยมีผู้ก่อเหตุที่มุ่งมาก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีประชาชนพลุกพล่านรวมทั้งคอยตรวจค้นสิ่งต้องสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกหรือว่า สิ่งต่างๆที่มีคนนำมาวางไว้แล้วก็เดินหนีไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สรุปถึงสาเหตุของการลอบวางระเบิดในครั้งนี้แต่ว่าสามารถควบคุมเหตุการณ์บริเวณห้างสยามพารากอนและรถไฟฟ้า บี ที เอส ทั้งหมดได้แล้วครับ